คุณรู้ไหมคะว่าคนประเภทไหนที่คุณไม่ควรเอาชีวิตเข้าไปอยู่ใกล้เลยค่ะ มีทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ ประเภทแรกคือคนที่ขี้นินทาค่ะ คุณคิดดูนะคะ วันๆไม่เคยเห็นตัวเองเลยค่ะ เห็นแต่คนอื่น นินทาแต่ชาวบ้าน แล้วคุณเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับคนประเภทแบบนั้นน่ะ คุณก็จะไม่เห็นความข้อบกพร่องของตัวเองนะคะ เพราะคุณก็จะเห็นแต่คนอื่น คุณก็จะรู้ว่าคนอื่นเรื่องชาวบ้านเขาเป็นยังไง คุณก็ไม่ควรเลยนะคะ ไม่ควรที่จะเอาตัวเองเข้าไปใกล้กับคนประเภทนี้ เสียทั้งเวลานะคะ เสียทั้งพลังงาน แล้วก็คุณต้องมานั่งคิดลบกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะ คุณอย่าเอาตัวเองเข้าไปเลยค่ะ ออกให้ห่างกับคนประเภทนี้เลยนะคะ คนประเภทที่2คือคนที่คิดลบค่ะ อะไรก็ลบไปหมดเลย คุณคิดดูนะคะว่าคุณต้องเจอกับเขา วันๆฉันจะเป็นยังไงชีวิตฉันดราม่าเหลือเกินเศรษฐกิจมันก็แย่ไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นั่นก็ไม่งาม ฉันทำไม่ได้หรอกเพราะอันนั้น ฉันทำไม่ได้หรอกเพราะไอ้นี้ วันๆคุณเจอแต่คนแบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณกำลังมีความฝันที่ยิ่งใหญ่มากๆอ่ะ วันๆคุยกันก็มีแต่เรื่องดราม่า คุณอย่าเอาชีวิตตัวเองเข้าไปเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นตัวคุณก็จะดราม่าตามเขานี่แหละค่ะ เพราะค่าเฉลี่ยของคนนะคะ ทั้งหมด5คน มันคือตัวคุณ ครอบครัว เพื่อน เพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็ลูกน้อง หรือว่าคนที่คุณรักนะคะ ทั้งหมด5คนนะคะ คือค่าเฉลี่ยของคุณค่ะ แล้วค่าเฉลี่ยพวกนี้นะคะ ก็จะหล่อหลอมเป็นตัวคุณค่ะ แล้วข้อที่3นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ คือคนที่ชอบดับฝันชาวบ้าน คุณคิดดูนะคะว่าคนประเภทนี้นะคะ ดับฝันชาวบ้าน ดับฝันคนอื่น เธอทำไม่ได้หรอก เศรษฐกิจไม่ดี เงินไม่ดี เธอไม่สามารถ เธอ โอ้โห เธอไม่มีความรู้เรื่องนี้ หรืออะไรต่างๆนานา แล้วคุณจะมีฝันที่ยิ่งใหญ่ได้ยังไง ในเมื่อคุณเอาชีวิตของตัวเองไปอยู่กับคนที่ดับฝันคนอื่นตลอด เขามองไม่เห็นใครนะคะ ในโลกนี้ดีเท่ากับตัวเอง เขามัวแต่มองคนอื่น แต่เขาไม่เคยมองตัวเอง คุณคิดดูนะคะ พระพุทธเจ้าเคยพูดไว้ว่า คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล แต่ถ้าคุณคบคนพาลนะคะ คนพาลก็จะพาไปหาผิด ถ้าคุณอยู่กับแมลงวัน คุณก็จะเจอแต่ขี้ค่ะ เจอแต่ขยะ แล้วคุณจะเอาตัวเองไปอยู่กับใคร คุณเป็นคนเลือกเองค่ะ